รอความพร้อมนิดนึงรอความพร้อมนิดนึง เอากองเอาระฆัง ระฆังตียัง
เอาทั้งเอาทั้ง
ผู้ประจำระฆัง
โอเค เอาทั้งเอาก็ได้
ระฆังอยู่ไหน
มาใส่มาใส่ก็ได้นี่
ระฆังอยู่ไหน
ก็ได้มันกี่ไม้
บ่มีคนตีระฆัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอความพร้อมนิดนึง บ่มีคนตีระฆัง เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลย
เดี๋ยวรอความพร้อมนิดนึงครับ แมง มุมอ่าโอเค เริ่มแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ชวันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัต เอ วังภวังวิปโย โห หิชยาสุชยมังคะเรอปลา จิตตปัลลังเก สีเสปะทาวิโป คะเล
อภิเส
อภิเส
เจ สัพพพุทธานังอา ปัตตวปะมนทันติสุนังขันตังสุมังคารังสุปาตังสุ ทิตังสุขโน สุม โหตวนจะสุเยน พระมจาริสุปทาขีนังกายกรรม วาจากรรมังปะทาขีนังปะทาขีนังมโนกรรมังปะเน เท เต ปะทาขีนาปะทาขีนานิการตวานรพันตาเต ปะ ทา ขีเน เอาสาธุพร้อมกันดังๆเร็วสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทามิ
เมื่อช่อฟ้า ถึงยอดศาลาแล้วขอให้พวกเราชัยโยสามครั้งครับ ชัย โย ชัยโย ชัยโย เป็นการประกาศให้ตรีภพได้ทราบว่า ในวันนี้นั้น ที่ วัด
ว่าเห็นผู้ใหญ่หัวเขาเห็นไหม
ป่าเมตตารามที่สำนักสงฆ์วัดป่าเมตตารามได้ทำได้กระทำความดี ให้ตรีภพได้ทราบนะครับทั้งโลก
แต่ว่าตัวนั้น ตัวนี้สำคัญเด้อจุดธูปจุดเทียนต้องผู้ใหญ่เด้อันนี้มันธรรมดาเลยสิได้ก็สิบ่ได้เด้อตัวนั้นบ่ได้เลย
สวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาล ในการกระทำความดีครั้งนี้ขอส่งบุญส่งขอให้ส่งบุญส่งกุศล
เออ พระหมอลำมันบ่ฟังแต่พระเขาหลายแล้วนะ
มาถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมบุญ
เวลานี้จะพาไปฟัง อืม
ให้ได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มี โชคมีชัยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งสุขภาพแข็งแรง
นี่ล่ะมันจะแม่นซ้อผ้าแท้อันเพิ่นเอาขึ้นมันหัวพญานาค
มีเงินแสนอยู่บ้านมีเงินล้านใส่กระเป๋า
นี่ได้อีกตัวนึงเด้เด้ตัวนี้เด้สำคัญด้วยตัวนี้
อย่าแก่อย่าเฒ่า
สาธุไอ้พวกขาสูงๆได้
ให้คงเดิมสุขภาพเป็นที่ เป็นคนที่รักใคร่บูชาเป็นคนที่
เออ